ท่านผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของการใส่ใจดูแลในสุขภาพ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญท่านหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยอาจจะอายุมากสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าร่างกายของแขกรับเชิญของเราเนี่ยนะคะ แข็งแรงมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะ ว่าเขามีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพยังไงค่ะ อาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะอาจ
นี่ฮาว
ะ
ารย์โอ้จะบอกว่าอาจารย์อายุเยอะแล้วไม่เชื่อแล้วเพราะ
นี่ฮา ว
ใช่ไหม
ว่าเจออาจารย์กี่ครั้งก็แบบดูใส
เนี่ย
ใสเหมือนเด
ดูแข็งแรง
หกิสิบเก้าสำคัญคือเมื่อกี้อาโอพูดแล้วบอกว่าจะต้อง
ม
อืม
ใส่ใจตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนไม่เคยละแล้วก็ละเลยเลยพอละเลยเสร็จปุ๊บหกสิบห้าเกิดเรื่องเลย
ค่ะ
ยังไงคะ
ก็เพราะความละเลยของเราเริ่มจากนอนไม่หลับก่อน
ค่ะ
อ่า
คนเรานอนไม่หลับเนี่ยมันก็กระสับกระส่ายแล้วเนาะ
ใช่
แรงมันก็จะถดถอยละอ่อนเพลียเสร็จปุ๊บแล้วก็จะแบบฟู่ร้อนฟู่หนาวเดี๋ยวฟู่เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเออแล้วก็เสร็จแล้วก็จะปวดเมื่อยตามแขนตามขาแล้ว
อืม ร้อนร้อนหนาวหนาว
ค่ะ
เอาเสร็จปั๊บไอ้ที่ไอ้ที่เราชอบกินเนี่ยมันปากเฟื่อนปากขมไม่อยากจะกินทั้งสิ้นเออเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นคนฝ่ายกินเนาะเอาเสร็จปั๊บนอนไม่หลับไม่มีแรงแล้วก็ไม่กินอีกต่างหากโอ้คราวนี้แล้วก็ไม่กล้าไปไหนแรงก็ไม่มีเดี๋ยวกูจะไปแบบปอตึ้งต้องมาช่วยเราประมาณนั้นน่ะเนาะเสร็จปั๊บก็ต้องอยู่บ้านแล้วก็ซีดลงซูบลงซูบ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 จนแบบหลานๆตกใจก็มีวันหนึ่งนั่งกินข้าวบังคับตัวเองกินนะกินแล้วก็ฟุบกระโต๊ะไปเลยมันหมดแรงไง
อืม ค่ะ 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 คือเหมือน
หลาน
เหมือน
เออหลานก็หิ้วปีกไปเลยพอหิ้วปีกสมมติอยู่มือหมอละพอตื่นมาเสร็จปั๊บหมอก็บอกจับเช็คเลยเนาะ
ค่ะ
น้ำตาลไขมันความดันไม่มีหมดแต่หมอก็เคาะเลยอาจารย์ครับอาจารย์เนี่ยเป็นใบทองแล้ว และอย่าลืมนะเอาว่าหญิงใบทองนี่ไม่ใช่โรคนะ
ค่ะ
เออไม่ต้องกินยาปฏิ
มันเป็นตามวัย
เออไม่ต้องกินยาปฏิชีวนะไม่ต้องกินอะไรทั้งสิ้นเลยหมอก็บอก
ค่ะ
มันทำอะไรไม่ได้
มันไม่มียาให้กินเออไปเสร็จปุ๊บจะต้องบำรุงตัวเองจะต้องโน่นจะต้องนี่จะต้อง
ค่ะ
อืม
พักผ่อนให้ดีออกกำลังกายตามพอสมควร
ค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญคืออวัยวะภายในของเราเนี่ยเริ่มเสื่อมละและระวังอย่าให้เป็นอะไรนะอย่าให้มันสบายนะ
อืม
เพราะข้างในมันเสื่อมไงมันก็ต้านไม่ไหว
มันเหมือนโดมิโนอ่ะพอเป็นอันหนึงมันก็ล้มคลื่นหมดใช
เออมันมันจะ มันจะเป็นเยอะมันจะเป็นเยอะมันเป็นเยอะ
่
คือตอนที่อาจารย์เริ่มมีอาการพวกนี้อาจารย์ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมคือแค่แบบอ๋อมันก็คงแบบ
ไม่ได้คิดอะไรเพราะ หมอก็บอกว่าใบทองแล้วก็อาละกับใบทองใบทองกลับบ้าน
อ่า ค่ะ
คราวนี้มันไม่แค่นั้นสิมันก็อาคราวนี้มันเริ่มใหญ่ละก็ท้องอืดพออืดพออมกินอะไรไม่ได้
อ่า อ่าฮะ
น้องก็นอนมิ่งไม่หลับใหญ่ไม่กล้าไปทำงานพอคราวนี้เนี่ยไม่มีงานก็ไม่มีเงินคราวนี้ทำยังไงดีแล้วก็หลานๆเนี่ยก็จะต้องไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอกใช่ไหมเราจะพึ่งเขาไม่ได้แล้วเราจะไปอยู่กับปอติ๊กตึงหรือไม่เอานะ
อืม ค่ะ อืม ไม่เอาด้วยเหมือนกันค่ะอาจารย์
เราเราไม่ไปอยู่กับปอติ๊กตึงไม่เอาไม่เอาเราต้องเราต้องอยู่เราต้องช่วยตัวเองเราต้องเป็น
ไม่ไหวค่ะ
ค่ะ
คนแก่ที่มีคุณภาพให้ได้ต้องกู้ตัวเองขึ้นมาแต่หนูผมร่วงๆนะแล้วก็ผิวแห้งอย่างเงี้ยอ๋อเนี่ยหวีผมไม่ตั้งนะเอาพอเสร็จแล้วทำยังไงเราจนกู้ตัวเองเราขึ้นมาแล้วล่ะ
อืม อือฮึ อืม อุ้ยแต่อาจารย์ฮึดสู้เนอะตอนนั้นดีจัง
เสร็จปุ๊บ อ่ะคือสู้ก็ อ่ะก็เปิดตำราเลยตำราที่อยู่กับตัวเราก็คือจีนศึกษาไม่ใช่อะไรเลย
อ่าฮะ
ก็เปิดแล้วก็คุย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 ไปคุยมาก็เจอเลยนะตัวถั่งเช่านี้นี่แหละสมุนไพรถั่งเช่าและที่ถูกใจปรี๊ดที่สุดก็คือบอกว่าถั่งเช่าจะบำรุงตับไตหัวใจม้ามปอด
อือฮึ ค่ะ อืม
เพราะหมอสั่งแล้วไง
อือฮึ
ว่าเอาไว้ภายในของเราแย่แล้วใช่ไหมเออนี่มันแย่อันนี้เข้าไปมันก็จะบูตขึ้นมาใหม่นึกออกไหมเอาเลยไม่ต้องคิดมากแล้วไม่เป็นไรจะเสียแล้วเอาชักกินเลยพอ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ค่ะ
กินเสร็จปั๊บ ไม่ต้องเป็นเดือนนะเป็นแค่อาทิตย์
อาจารย์ทานไปแค่
อืม
เป็นอาทิตย์
สองสามอาทิตย์พอเสร็จปั๊บเนี่ยเขาบอกอะละความเอ่อ
อืม ความสดชื่น
ที่ ที่เห็นชัดๆคือหลับลึกมากไม่ต้องมาลุกฉี่ลุกฉี่หลับลึกเลยเพราะตอนเช้าคนเราหลับเนาะ
อืม อืม
มันก็จะตื่นแบบ
การนอนหลับนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเนาะอืม
มัน fresh เออพอ fresh เสร็จปั๊บแรงมันก็กลับมาพอกลับมาเสร็จปั๊บเมื่อก่อนจะต้องพึ่งหลานเนี่ยไปซื้อโจ๊กปากซอยไม่ต้องละเดี๋ยวฉันเดินไปเองนะ
ค่ะ
เดินไปเอง
ฉันฉัน
นี
อ่า
ลองฉันลองฉันลองเออฉัน่ลองนะเออฉันลองฉันก็เดินไปพอเดินไปเสร็จปั๊บอ่ะคราวนี้เริ่มกล้าขึ้นก็ขับรถไปโน่น
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ไปกินไกลๆนะว่าเสร็จแล้ว
อา
อืม
ก็ไปทำงานแล้วคราวนี้ไปไกลกว่านั้นอีกก็ไปปักกิ่งละ ปักกิ่งเสร็จปั๊บ
คือกลับมาดูแลตัวเองได้
อืม
อ๋อ
ปกติเลย
แล้วปักกิ่งก็ก็ไปเดินมาสิบกิโลกลับมาเล่นละครอะไรอย่างนี้เลยเนาะพอ
โอ้โฮ ค่ะ
อืม
เราได้ผลเสร็จปุ๊บเนี่ยอะคนรอบข้างเรามีปัญหาหมดเลยทั้งวัยทองเอ่ยความดันเอ่ย
อ่า
เบาหวานเอ่ยความเอ่อน้ำตาลสูงเอ่ย
เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าจะมาก็จะมาเป็นโรคแบบเป็นแพ็กเกจไงเยอะ
มาเป็นเพราะก็อ้าวแจกไปเลยแจกเพื่อนนะอันนี้คือเพื่อนวงในก่อนพอเสร็จ
ค่ะ
ค่ะ
ปั๊บอุ้ยเขาก็กลับมาขอบคุณเราใหญ่เลยอ่ะคราวนี้วงนอกละเราก็ต้องเป็นวงนอกเขาขอบคุณเราแล้วใช่ไหมวงในพอวงในเพื่อนอุ้ยก็ได้ผลเนาะพอได้ผลเสร็จปั๊บวันนี้ก็เลยมีรูปมาให้ดูเป็นตัวอย่างด้วย
อืม อืม ค่ะ อ่า
ค่ะ
นะคนที่เราไปแนะนำเขานะครับว่า
พิสูจน์พิสูจน์ <laughs> อ่า
เขาเนี่ยได้ผลดี
ค่ะ
ค่ะ
พอเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้นี่เนี่ยเห็นไหมในในรูปนี่แหละนี่ที่อาจารย์ไปถึงบ้านเขาเลยนะ
อืมค่ะ
อ่า
พอเอาไปให้เสร็จแล้วไปตามผลด้วยทุกคนก็บอกว่า
ส่วนใหญ่เขามีอาการยังไงคะอาจารย์
เนี่ย เราน้ำตาลสูงเอยไขมันสูงเอยบางคนเป็นไวทองเหรอแล้วความดันสูงอย่างนี้บางคนเป็นเกาเกาก็มีนะ
อ๋อ
อืม
อืม
เออเขา
ค่ะ
อืม
ก็เขาก็โอเคพอเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็แบบเขาก็บอกเขาว่าโอเคพอเสร็จปั๊บเนี่ยท่านผู้ชมอย่ามาบอกนะว่าเป็นอะไรไปไม่ต้องตกใจอย่าท้อแท้เพราะอะไรอะไรที่บอกมาเนี่ยมันเป็นกันได้จริงว่ามันธรรมดาใช่ไหมลูก
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
เนาะ
จิตใจเนี่ยสำคัญเนี่ยอาจารย์นะจิตใจเข้มแข็งไงฮึดสู้ขึ้นมาอืม
เอ อ จะต้องแบบฟื้นตัวเองขึ้นมาขอให้เรามีถูกวิธีเท่านั้นเองแล้วอาจารย์วิโรจน์อุตส่าห์ค้นคว้ามาจนกระทั่งมั่นใจแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ตัวเองก็ได้ผล
ค่ะ
คนแวดวงเราก็ได้ผล